คลิปนี้จะมาสอนการใช้ brush นะครับ เริ่มแรกเลยก็คือเวลาเราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับ แล้วเราสร้างโมเดลขึ้นมาเนี่ย เราจะเริ่มปั้นตัว ZBrush มันก็จะมี brush ตัวนี้มาให้เรานะครับ เป็น brush standard เราก็ลองปั้นเลยนะครับ ผมจะลองใช้เมาส์ปากกาปาดนะครับ ข้อดีของเมาส์ปากกาก็คือมันจะมีน้ำหนักตามน้ำหนักมือเรานะครับ มันจะไล่ระดับแบบนี้ ตามแรงกดของเราเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เมาส์หนูนะครับ มันก็จะ เป็นน้ำหนักเดียวแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเลือกใช้ตามที่เราถนัดได้นะครับผม ถัดมาจะเป็นเรื่องของเอ่อ การปั้นนูนหรือปั้นยุบนะครับ การปั้นนูนก็คือเราสามารถ ปาดไปได้เลยนะครับ คลิกแล้วก็ลากมันก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ลากลากมันก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากให้มันบุ๋มลงไปแล้วก็ กด alternate นะครับ มันก็จะขึ้นเครื่องหมายลบแบบนี้ เราก็ลากแบบนี้นะครับ เหมือนเดิม มันก็จะเกิดการบุ๋มเข้าไปนะครับ ไม่ใช่ว่าทุก brush กด alternate แล้วมันจะบุ๋มเข้าไปนะครับ brush ไหนที่มัน เอ่อเวลาเราวาดปกติเนี่ย มันบุ๋มลงไป เวลาเรากด alternate มันก็จะนูนขึ้นมานะครับ มันจะเหมือนกับเป็นการทำให้เกิดการตรงข้ามนะครับผม ต่อมาเราจะมาดู brush ตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไป มันก็จะมี brush ให้เราเลือกหลายชิ้นเลยนะครับ สมมุติว่า เราต้องการจะใช้ brush อะไรสักอย่างหนึ่งแต่เรา หามันไม่เจอเนี่ยมันเยอะมากเลย แต่เราพอจะจำชื่อมันได้นะครับแล้วมันชื่อว่า Dam Standard นะครับ เราก็พิมพ์ตัว D เข้าไปนะครับ นี่แล้วเราก็มาหา มันก็จะชื่อ Dam Standard เราก็เลือกนะครับ แล้วเราก็ลองใช้ดูนะครับ ลองปาด ว่ามันต่างจากเมื่อกี้ยังไงนะครับ อ่า นี่ ความต่างก็คือ brush ตัวนี้มันจะบุ๋มลงไปนะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือถ้าเรากด alternate มันจะทำตรงข้ามใช่ไหมครับ เราก็ลองวาดนะครับ มันก็จะนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัว brush ตัวนี้ก็จะเป็นการทำให้เกิด รอยคม รอยขีดที่มันมีความ คมนะครับ แบบนี้ เราก็สามารถ ใช้ ตามที่เราต้องการได้นะครับ สมมุติว่าเรารู้สึกว่ามันคมไปนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันคมเกินไป เราอยากให้มัน smooth เนี่ย เราสามารถ smooth มันได้โดยการกด Shift นะครับ ตัว เมาส์ของเราเนี่ยมันก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับ จากสีแดงนะครับ กด Shift นะครับ แล้วลอง ถูถูถูนะครับ มันก็จะเกิดการ smooth ให้เรานะครับดูความต่างนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าการ smooth เนี่ย มันเบาเกินไปนะครับ เราอยากให้มันแรงกว่านี้นะครับ เราก็กด Shift นะครับ และมาปรับตรง C Intensity นะครับ ปรับได้เลย ถ้าอยากให้มันแรงขึ้นก็สักร้อยหนึ่งเลยนะครับ และเราก็ลองมากด Shift ถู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 มันก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่า สมมุติเวลาเราวาดนะครับ เรารู้สึกว่า โอ้ มันแรง แรงมากเลยนะครับ ก็ให้เราไปกดปรับตรง intensity ได้เหมือนกันนะครับ เราก็ลาก ถ้ามันแรงเกินไปก็ให้มันเบาหน่อยก็เลขน้อยๆนะครับ มันก็จะเบาลงแบบนี้นะครับ เราต้องคอยดูดีๆนะครับ ว่าไอ้ตอนที่เราปรับเนี่ยมันปรับอยู่ในไหน เพราะว่ามันจะแยกกับ smooth นะครับ ไอ้ตัวน้ำหนักมือของเราเนี่ยในการปั้นเนี่ยกับการ smooth เนี่ยมันแยกกันนะครับ อย่างสมมติเวลาผมปั้นเนี่ย ผมปรับความแรงไว้สักห้าสิบครับ เวลาเราจะ smooth เนี่ยเราก็ต้องปรับของ smooth นะครับ ไม่ใช่ไปปรับของตัวน้ำหนักการปั้นนะครับ มันจะแยกกันเนี่ย เวลาเรากด Shift นะครับ อ่า มันจะเป็นเลขหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ คือมันเป็นค่าของ smooth นะครับ ก็ให้เราปรับตามใจเรานะครับ พอเราปล่อยปุ๊บ มันก็จะเป็นห้าสิบใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นค่าของน้ำหนักการปั้นนะครับ อ่า นะครับ แยกกันกด Shift เป็นน้ำหนักของ smooth นะครับ เป็นห้าสิบเก้าพอปล่อย Shift นะครับ เป็นน้ำหนักของการปั้น น้ำหนักอยู่ที่ห้าสิบนะครับ ไอการมาอ่าการแมสก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรากด Control นะครับ นี่น้ำหนักจะอยู่ที่สี่สิบแปดนะครับ เราก็ลองปรับดูนะครับ และลองปล่อย อ่า มันก็จะกลับมาเป็นตัวน้ำหนักวาดเหมือนเดิม ถ้าเรากด Control นะครับ มันค่อยกลับไปเป็นน้ำหนักของการแมสนะครับ อ่า เราสามารถปรับได้ เราก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่าเราปรับไว้ใช้กับอันไหนนะครับ ส่วนถัดมานะครับตัว brush นะครับ ถ้าเราเลือกลองใช้หลายๆอย่างในนี้แล้วเนี่ย เรารู้สึกว่ามันยังไม่พอใจเรานะครับ มันน้อยเกินไป เราสามารถมาที่ Lightbox นะครับ ไปที่ตัว brush นะครับ ตัว brush เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ทั้งหมดในนี้เลย ว่าเราต้องการใช้อะไรนะครับ ผมจะลองเลือก trim นะครับ เลือก trim แล้วก็ trim smooth border นะครับ จะลองเลือกอันนี้มาดู อ่า พอมาแบบนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ลองเล่นดูว่า brush ตัวนี้มันใช้งานยังไงนะครับ อ่า brush ตัวนี้ก็ดูแล้วน่าจะเป็นการใช้งานแบบว่าปาดให้เกิดการเหลี่ยมนะครับ การแข็งของโมเดลนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับการปั้นพวกชุดเกราะปั้นหินหรือว่าอะไรต่างๆที่มันออกไปทางแข็งๆนะครับ เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันเออมันดูนวลมันดูกลมมันดูนิ่มไปนะครับ เราสามารถไปเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ ตรงอัลฟานะครับ กดขึ้นมา ตอนนี้มันจะยังไม่มีอะไรนะครับ เราลองเลือกเป็นอัลฟายี่สิบแปด เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ และลองมาใช้ดูนะครับ มันจะมีความคมขึ้นเหลี่ยมขึ้นนะครับ นี่ นะฮะ มันจะมีความเหลี่ยมขึ้น เราลองกด alternate แล้วก็ปาดดูอ่านี่ มันก็จะนูนขึ้นมานะครับ เราก็ลองใช้ใช้ดูว่า เราโอเคกับมันไหมนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ brush ตัว Trim Smooth Border ถ้าเราอยากเปลี่ยนอีกเราก็ไปที่ Lightbox กดออกมาข้างนอกนะครับ แล้วเราก็เลือกไอ้ตัวที่เราต้องการนะครับ ว่าเราต้องการจะใช้อันไหน นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ยังมีอีกในส่วนหนึ่งนะครับ ตรงอัลฟานะครับ อ่า มันก็จะมีให้เราเลือกใช้ตัวอัลฟานะครับ เราสามารถลองใช้ได้ ผมจะลองใช้นี้ให้ดู แต่เราต้องไปเลือก เป็นตัว Standard ก่อนนะครับ เป็น brush Standard ปึ๊บ และเราลองเลือกอะไรก็ได้สักอัน ผมจะลองใช้นี้ เรา double click นะครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัว brush ก็จะเป็นตัว Standard เหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะเปลี่ยนตรง Alpha เพราะมันคือ Alpha นะครับ เสร็จแล้วเราลองมาวาดดูนะครับ จะเห็นว่ามันก็จะเกิดลวดลายขึ้นมานะครับ แต่อาจจะแปลกๆสำหรับเรานะครับ เราไม่ต้องการใช้แบบนี้ เราสามารถไปปรับตรงนี้ได้นะครับ เลือกเป็น drag นะครับ หรือว่าการแบบลาก ถ้าเราลากปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแบบนี้หนึ่งชิ้นนะครับ ตามในตัวของ alpha นะครับ มันจะขึ้นมาแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น เราลากน้อยมันก็เล็ก ลากใหญ่มันก็ใหญ่นะครับ ลากกว้างมันก็ใหญ่ อ่า ถ้าเรากด alternate แล้วค่อยลากนะครับ มันก็จะบุ๋มลงไปแบบนี้นะครับ อ่า เราก็สามารถเลือกใช้ กับอะไรได้หลายอย่างนะครับ ส่วนตรงนี้ถ้าเราจะเลิกใช้แล้วเนี่ย เราอย่าลืมกด alpha off นะครับ ปรับให้เป็นเหมือนเดิม ตรงนี้ก็ปรับให้เป็นเหมือนเดิมด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะค้างเอาไว้อย่างนี้ แล้วบางทีเราจะใช้ตัว standard เนี่ย แล้วเรามาวาด อ่า มันก็จะกลายเป็น brush ตัวนี้แทน brush standard ก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ก็ การใช้ brush ก็จะคลิปนี้จะสอนประมาณนี้นะครับ ถ้า advance ขึ้นเดี๋ยวจะเป็นอีกคลิปหนึ่งแทนนะครับ